เราเลือกไฟเซอร์เป็นวัคซีนที่เป็น ราชการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั้นเราสั่งไป 20 ล้านโดสครับ มันถ้ามาเนี่ยตรงนี้คือให้กับประชาชนครับ ให้ฟรีครับ ตรงนี้รัฐบาลได้กำหนดไปแล้วนะครับสบคก็ชุดใหญ่ก็ผ่านไปแล้วนะครับว่า เราเลือก ตอนนี้ mRNA มี 2 ตัวใช่ไหมเราเลือกไฟเซอร์เป็นวัคซีน ที่เป็น ราชการก็คือว่าให้กับประชาชนฟรีครับ แต่ เนื่องจากว่าสั่งมันไม่ได้มาได้ทันที และตอนนี้ก็แย่งกันมากนะฮะ พวกเราคงเห็นนะหลาย ๆ ประเทศไต้หวันเอง ออสเตรเลีย หรือแม้แต่สิงคโปร์ซึ่งใช้ไฟเซอร์เป็นตัวแรก ๆ เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ครบเลยขณะเขาฉีดมาก่อนเราต้องนานคนก็น้อยกว่าเรา เพราะว่าไม่มีวัคซีนส่งไปครับ นะฮะก็คือเขาใช้ไฟเซอร์เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นไฟเซอร์เนี่ยเร็วสุดนะฮะ ตุลาครับ แต่ที่จริง ต้องพูดอย่างนี้นะฮะฝรั่งเนี่ย เขาเนี่ยไม่ค่อยผิดสัญญา แต่เราบางทีไปตีความเอง เขาใช้คำว่า fourth trimester ครับ คำว่า fourth trimester ตั้งแต่1ตุลาถึง31ธันวาครับ มันจะมา31ธันวาก็ได้นะเขาไม่ได้ผิดสัญญา เขาไม่เคยบอกว่า เป็น1ตุลานะ แต่พอบอก fourth trimester เราก็ไปทึกทักเอาเองว่าต้องมา1ตุลาซึ่งมันไม่ใช่ เหมือนตอนนั้นเหมือนเราทึกทักกับแอสตราเซเนกา ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนั้นเราสั่งไป 20 ล้านโดสครับ มันถ้ามาเนี่ยตรงนี้คือให้กับประชาชนครับ ให้ฟรีครับ ก็คือ จะไปเร่งให้เข็ม 1 เข็ม 2 ให้คนไทยได้ 70%ของ population ให้เกิด herd immunity ให้มากที่สุดครับ เราก็ต้องดูนะครับวัคซีนที่เรามีอยู่ ตอนนี้เรามีแน่ๆคือเรามีแอสตราเซเนกานะครับ มัน ตอนนี้ เรารู้ว่าตอนนี้ choice มันมี 1 คือแอสตราเซเนกา2คือ mRNA ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์และโมเดอร์นาไฟเซอร์เรากำลังจะได้มา 1.5 ล้านก่อนนะครับ ในที่ประชุมเมื่อวานก็ตกลงกันแล้วว่าตอนนี้ บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด 700,000 คนฉีดซึ่งฉีดซิโนแวค2เข็มไปครบแล้วเนี่ยนะฮะ รับประมาณ 3-4 เดือนแล้วเนี่ยนะครับ จะต้อง booster dose ครับ เราให้เป็น priority เลยนะครับ ถ้าไฟเซอร์ยังไม่มา เราจะฉีดแอสตราเซเนกาให้ ถ้าไฟเซอร์มาเร็วนะครับ 1.5 ล้าน เราก็แนะนำไปนะครับว่า 1.5 ล้าน priority ต้องให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดซิโนแวค2เข็มไปก่อนเลยครับ